อย่าไปหวังพึ่งคนอื่น เวลาที่คุณเหนื่อย หลายคนจะบอกว่า ถ้าเหนื่อยก็ไม่ต้องทำมันสิ แต่จะมีใครบ้างที่จะเอาเงินให้คุณใช้ เวลาที่คุณป่วย จะมีคนบอกว่ากินยาหรือยัง แต่จะมีใครบ้างที่จะซื้อยาให้คุณได้ เมื่อโทรศัพท์ของคุณแย่แล้ว หลายคนจะบอกว่า ถ้าแย่แล้ว ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลย แต่จะมีใครบ้างไหมที่จะเปลี่ยนให้คุณได้ เมื่อคุณประสบปัญหา หลายคนจะบอกว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น แต่จะมีสักกี่คนที่จะช่วยคุณได้จริงๆ รักตัวเองให้มากๆนะครับ ชีวิตของเราพึ่งใครไม่ได้หรอก นอกจากพึ่งพาตัวเองนะครับ สู้ๆครับ คุณแปลกหน้า